ต้มพะโล้ตีนหมู ต้มไว้เบิดคืนสอดแจ้งเบิ่งนะ เปื่อยๆเอาจนแจ้งครับนี่ จนแห้ง <laughs> บ่กินยามเช้าแห้งเบิดล่ะ อืม กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเบิ่งนะยามเช้านี่พะโล้ตีนหมู เดี๋ยวเติมน้ำอีกจักถ้วยหนึ่ง เข้มข้นแรงนะ พอมีน้ำซุปซดแหน่จักหน่อย กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนยามเช้า ตุ๋นแบบให้มันเปื่อยละลายในปากเลยนะครับ อื้อหือ หอมมาก สุดยอด สุดยอด อาหารเช้า เดี๋ยวไปหาส่วยข้าวก่อน ส่วยข้าวแล้วพอดีละกินต่อแล้วพอดี อืม ไข่จนเปลี่ยนสีพี่น้องต้มไว้เบิดคืนคือกัน จนถ่านเบิดไป เตาหนึ่งนะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปในจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มสีสันให้น่าเจี๊ยะ อื้อหือ หอมขนาด กินอยู่นี่แซ่บฮอดพู้นนะ อืม พอดีพอดีแซ่บๆ ใส่ข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ยินอิ่มซิมอยู่ลูกเต้ายังบ่ทันมีไผตื่นอยู่ เดี๋ยวสิเซลฟีกินโชว์ก่อนผู้เดียวแซ่บๆ <laughs> ใส่ข้าวร้อนร้อนก่อน อื้อ อืม โชว์วิชาอีกบ่ธรรมดา แอปเปิลเพิ่นได้แอปเปิลมาหน่วยหนึ่งเพิ่นโชว์วิชาเพิ่น อื้อ อื้อ ร้อนติล่ะ โอ้ อืม ยังบ่ทันเปื่อยอยู่ กินน้ำชาซะก่อนพี่น้อง เช้า น้ำต้มใบหม่อนนะ ยามเช้า โคเล่โคเล่ โอ้ย เปื่อยคักครับ ปิดแก๊สเลยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วแบบนี้ เดี๋ยวไปนั่งกินข้างเรือนพู้นล่ะ ต้มน้ำใบหม่อน ร้อนแรงครับ เป่าก่อน <laughs> อื้อหือ เข้มข้นครับ เข้มข้น มามากินนำกันเบิ่งบาดนี้ กินนั่งกินบรรยากาศข้างเรือน ข้างต้นใบยอน่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม โอ้โห เปื่อยดีขนาดครับ ละลายในปากเลยวะ แซ่บแซ่บ อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บครับ แซ่บ ทาอยู่ เปื่อย ทานจนเบิดเตาแหม แจ้งโคโลนะ โอ้ แซ่บครับ แซ่บครับ อื้อหือ ใส่กับข้าวเหนียวบาดนี้เข้ากันดีบ่หรือบ่ดี <laughs> คนเขาว่ากินกับข้าวจ้าวเด้อบ่ดีเนาะ พะโล้ตีนหมูเปื่อยๆนี่ อันนี้กินกับข้าวเหนียวลูกอีสานของแท้แซ่บแซ่บ